สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม เด็กๆ รู้ไหมคะ ว่าเป็นวันสำคัญอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติมาฝากเด็กๆ กันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปดูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน วันพ่อแห่งชาติ ฤดูฝนกำลังจะผ่านไป อากาศหนาวเย็นกำลังเข้ามาแทนที่ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันนี้พ่อจึงพาหนูจีนกับหนูจาไปสวนสาธารณะแต่เช้า เพราะตอนสายพ่อต้องออกไปทำงานต่อ หนูจีนและหนูจารีบตื่นกินข้าวเช้ากันอย่างรวดเร็ว เด็กทั้งสองเตรียมสะพายกระติกน้ำไปคนละหนึ่งใบตามที่พ่อบอก จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำกิน ประหยัดดีลูก พ่อพูดพร้อมกับใส่รองเท้าเตรียมเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับเด็กๆ ที่สวนสาธารณะ ลมเย็นๆเริ่มพัดมากระทบผิวอันบอบบางของเด็กๆ ดอกไม้นานาชนิดผลิดอกออกสีกันบานสะพรั่ง เหมือนหัวใจที่แสนสดใสของเด็กๆ ดอกนั้นก็สวยนะพี่จา หนูจีนพูดด้วยน้ำเสียงสดใส พ่อพาเด็กๆมาเดินชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทางสวนสาธารณะได้จัดแสดงขึ้น ในนิทรรศการมีรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรูปโครงการพระราชดำริมากมาย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน พระองค์นะยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทนุบำรุงขจัดทุกข์ผดุงสุขให้กับพสกนิกรกันทุกคนเลยนะ พระองค์ทรงเป็นพ่อแห่งชาติที่อาณาประชาราษฎร์เทิดทูนด้วยความจงรักภักดี พ่อพูดขึ้นระหว่างดูรูปนิทรรศการ วันที่ 5 ธันวาคม นอกจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติและวันชาติไทยแล้ว องค์การสหประชาชาติยังเห็นชอบให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปี เป็นวันดินโลก เพื่อยกย่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้มีพระอัจฉริยะและวิริยะอุตสาหะในการค้นคว้าและบริหารจัดการดินอีกด้วย โครงการประตูน้ำคลองลัดโพ โครงการช่างหัวมัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน พ่อพูดช่วยหนูจาอ่านป้ายบนบอร์ดนิทรรศการ พ่อจ๋า หนูอยากไปตรงนั้น หนูจีนพูดพร้อมดึงมือพ่อเดินไปยังแปลงดอกไม้สีเหลืองที่ปลูกอยู่ข้างๆ เขาเรียกว่าดอกอะไรอะจ๊ะพ่อ หนูจีนถามพ่อ อ๋อ มันเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อแห่งชาติ ชื่อว่าดอกพุทธรักษา พ่อพูดตอบหนูจีนพร้อมส่งรอยยิ้มให้ เด็กๆพากันวิ่งเล่นตามสวนดอกไม้อย่างสนุกสนาน เพราะนานๆครั้งพ่อจะพาเด็กๆออกมาเที่ยวข้างนอก เสียงหัวเราะของเด็กๆมันทำให้ผู้เป็นพ่อหายเหนื่อยจากงานและเรื่องราวในแต่ละวันที่ผ่านมา อ้าว อ้าว เหนื่อยกันหรือยัง มานั่งพักกันก่อนเถอะลูก เดี๋ยวอีกสักพักก็จะกลับกันแล้วนะ เพราะพ่อจะต้องไปทำงานต่อ พ่อเรียกเด็กๆมานั่งพักใต้ต้นไม้ริมน้ำ หนูจีนกับหนูจาวิ่งมานั่งข้างๆพ่อ พร้อมกับหยิบกระติกน้ำขึ้นมาดื่ม พ่อหิวน้ำไหมจ๊ะ หนูจาถามพ่อพร้อมยื่นกระติกน้ำไปให้พ่อดื่มน้ำ พ่อรับกระติกน้ำมายกดื่ม หนูจีนเอนหัวลงไปที่ตักของพ่อ หนูจาเองก็เอาหัวพิงไปที่ไหล่ของพ่อ พ่อเอามือไปลูบหัวของหนูจีน และเอามืออีกข้างที่เหลืออยู่ไปโอบไหล่ของหนูจา หนูมีความสุขที่สุดเลยจ้า หนูจีนพูดขึ้นมาเสียงดัง จนเสียงนั้นดังก้องกระทบผิวน้ำ ความรู้สึกของพ่อตอนนี้เองก็มีความสุขกว่าลูกๆทั้งสองหลายเท่า ความสุขของผู้ให้ ความสุขของผู้เป็นพ่อ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ และกิจกรรมท้ายคลิปในวันสำคัญนี้นะคะ ก็คือ ให้เด็กๆลองแสดงความรักต่อคุณพ่อ หรือผู้ปกครองที่เด็กๆอยู่ด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาโชว์คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ